สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารับชมมาแบ่งปัน พระ ของหลวงพ่อกวยที่แท้ทันยุคของท่านเหมือนเดิมครับ ในเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยแท้ทันยุค เราก็ไปแบ่งปันไปรับชมกันองค์แรกเลยครับสำหรับวันนี้ครับ องค์แรก สำหรับวันนี้ก็เป็นพระสมเด็จหลังรูปเหมือนรุ่น2เนื้อผงพุทธคุณครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ ซึ่งก็เป็นภาพถอดพิมพ์ของหลวงพ่อกวยท่านครับ องค์นี้เป็นภาพถอดพิมพ์ของท่านเนื้อผงพุทธคุณ ความคมชัดจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ความสวยงามก็ลดน้อยลงไปเพราะท่านได้ถอดพิมพ์ ของท่านต่อมาอีกครั้งครับ ก็มีความพิเศษแต่ก็มีความพิเศษครับสำหรับองค์นี้มีความพิเศษมากครับ น้อยองค์ที่จะมีแบบนี้ครับที่มีจานยัน ลายมือของพ่อกวยท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังครับท่านได้ลงอักขระจานลายมือจานยันของท่านครับ น้อยองค์แหละครับที่จะมีพระพ่อกวยที่จะมี จานลายมือของท่าน เพราะท่านจะไม่จานทุกองค์หรอกครับ องค์ไหนที่ มีก็ ท่านก็จะทำแจกลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดของท่านแหละครับในประวัติเก่าของท่าน ท่านก็จะให้เฉพาะคนที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดกับท่านมากแหละครับ ท่านก็ไม่ได้จานทุกองค์หรอกครับก็มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ เนื้อผงพุทธคุณครับ เพราะท่านก็ไม่แปลกหรอกครับที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณ ออกโซนแบบนี้ เพราะท่านก็เป็นลูกศิษย์ วัดระฆังครับลูกศิษย์ปู่นาคครับ เป็นลูกศิษย์ปู่นาค การสร้างพระการทำพระของพ่อกวยท่านก็เลยเป็นผงพุทธคุณเหมือนคล้ายๆปู่นาคคล้ายๆสายวัดระฆังครับ องค์นี้ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนได้ไปก็สุดยอดแล้วครับ ครบ ทุกด้านแหละครับ ทั้งสมเด็จ ทั้งรูปเหมือนของท่านครับแล้วก็ลายมือ ของท่านครับมีอักขระยันต์ของท่าน ได้ลงไว้หมดแล้วครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณสีขาวครับ ในด้านพุทธคุณก็ ไม่ยิ่งหย่อนแล้วครับพระของพ่อกวยท่าน ในกลุ่มบรรดาลูกศิษย์ก็รู้อยู่แล้วครับว่า พ่อกวยท่านมี บารมีสูงครับ พุทธคุณก็ครบทุกด้านแล้วครับแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมแหละครับ ร้ายกลายเป็นดีพุทธคุณบารมีของพ่อกวยท่านครับ ใครได้ไปครอบครองขึ้นคอก็สุดยอดแล้วครับสำหรับองค์นี้หายากครับ องค์ที่จะมีจานยันจานลายมือของท่านมา ท่านก็ไม่ได้ทำทุกองค์หรอกครับน้อยองค์ที่จะนั่นเนี่ย ท่านก็ได้เพ่งกระแสจิตอะไรลงเวลาท่านจานยันลงอักขระแล้วครับ สำหรับองค์นี้ถ้าลูกศิษย์ลูกหาคนไหนชื่นชอบก็ทักมาครับ ทักมาครับสนใจ ทางเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยหรือแอดไลน์มาเลยครับ ครับ ตามเบอร์โทรนี่แหละครับ แชทมาเลยครับผมก็ถนัดทางไลน์แหละครับ สนใจก็ทักมาครับ สมเด็จหลังรูปเหมือน รุ่น2ครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมแล้วครับ เด็ดจานยานของท่านไว้ สุดยอดแล้วครับองค์นี้ เราเน้นพุทธคุณครับ การเล่นพระของผมก็เน้นพุทธคุณครับ เน้น พิมพ์พระที่หายาก เป็นพิมพ์ที่หายากนั่นแหละครับราคาถึงแพงตามมาครับ ไม่ใช่ว่าเรามาปั่นกันเอาครับ ความแพงของพระความถูกของพระก็ขึ้นอยู่กับความหายาก พิมพ์ที่หายากเนื้อที่หายากล่ะครับเนื้อที่สวยความแปลกล่ะครับเป็นพิมพ์ที่แปลกละความหายากล่ะครับราคาถึง มีมาครับ สำหรับองค์นี้ถ้าลูกศิษย์ลูกหา ชื่นชอบก็ทักมาครับ ผมก็แบ่งปันไปที่ 4,900 ครับ แบ่งปันไปที่ 4,900 ครับความหายากครับจานลายมือจานยันของท่าน ครบวงจรแล้วครับ ขึ้นอยู่กับความหายากเป็นพิมพ์พิเศษความหายากครับ มีจานยันจานลายมือของท่านครับ พุทธคุณก็สุดยอดอยู่แล้วครับครบครันอยู่แล้วพระพ่อกวย เชื่อถือได้ครับ ยิ่งเป็นผงพุทธคุณสายวรคัง ท่านก็จะได้ผงพุทธคุณสายวรคังมาแล้วครับ เอาองค์ต่อไปเลยครับ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จ หลังรูปเหมือนรุ่น2แล้วเหมือนกันครับก็เป็นพระเนื้อดำครับองค์นี้ก็เป็นพระเนื้อดำออกวรรณะดำ ก็สภาพสวยอยู่ครับองค์นี้ครับ มวลสารก็เห็นเด่นชัดครับ พวกว่านพวกอะไรของท่านละครับเวลาท่านทำ ที่ผมเคยบอกแหละครับพระพ่อกวยท่านก็มีหลายเนื้อหลาย อย่างครับหลายวรรณะครับมีทั้งคมชัดไม่คมชัดมั่ง เนื้อที่ท่านมาทำพระกดพิมพ์พระก็มีหลากหลายอย่างครับ ทั้งเป็นเนื้อดินเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงใบลาน เนื้อว่านเนื้ออะไรมีหมดแหละครับ ท่านมีอะไรท่านก็กดแหละครับทำมาแหละครับพระสมัยก่อน ไม่จำเพาะเจาะจงว่าท่านจะทำเฉพาะผงน้ำมันหรือ ผงว่านผงอะไรครับ ท่านก็มีหมดแหละครับ เนื้อดำแบบนี้ก็ยิ่งหายากครับเป็นพระเนื้อดำพระรุ่นสองครับ สมเด็จหลังรูปเหมือนรุ่นสองครับถ้ารุ่นแรกก็ ยันบนด้านบนศีรษะท่านก็จะเป็น แถวตรงครับถ้าเป็นรุ่นแรก ถ้ารุ่นสองก็จะเป็นโค้งๆครับเป็นยันโค้งเขาเรียกยันโค้งสมเด็จหลังรูปเหมือนรุ่นสองครับหลวงพ่อกวยครับ เนื้อดำ ก็สภาพ โอเคครับใช้ได้ครับ เราก็เน้นพุทธคุณครับ เน้นพุทธคุณ เน้นพิมพ์พระที่หายากที่แปลกแหละครับการเล่นพระ ถ้าไปเล่นเหมือนสมัยใหม่บางทีมันก็เหมือนพุทธพาณิชย์ครับ พิมพ์พระจะแพงก็แพงไปโดยการปั่นราคากันเฉยๆครับการเล่นพระสมัยใหม่ของพ่อค้าบางคน แต่สำหรับผมในส่วนตัวของผมก็เน้นพุทธคุณครับ พิมพ์ไหนที่จะแพงที่จะมีราคาก็เป็นพิมพ์พระที่หายาก แล้วก็มีความแปลกความพิเศษแหละครับก็เหมือนมีจานลายมือจานยันอะไรต่างๆแหละครับที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูแหละครับ มีการมีลายมือของท่านมีความพิเศษแล้วครับ ถึงจะใช้คำว่า มีราคา เป็นสิ่งที่หายากครับ ใครชื่นชอบก็ทักมาครับทางไลน์ครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 3,900 ครับแบ่งปันไปที่ 3,900 ครับ มีทั้งสมเด็จมีทั้งหลังรูปเหมือนของท่านแหละครับ มวลสารก็เห็นเด่นชัดอยู่ครับมวลสารเด่นชัดครับ สวยครับ ท่านก็มีหลายรูปแบบนะครับภาพพ่อกวยท่าน บางทีเราไม่เคยเห็นเราจะไปตีเก๊เลยก็ไม่ใช่หรอกครับ มีแปลกๆครับภาพพ่อกวยมีหลากหลายเนื้อหลากหลายสีครับ ก็มีทั้งยุคต้นยุคกลางยุคปลายของท่านแหละครับการสร้างพระของพ่อกวยท่าน ท่านก็ไม่ได้สร้างครั้งเดียววาระเดียวหรอกครับ ท่านสร้างมาตลอดครับประวัติของพ่อกวยสร้างมาตลอดครับ ไม่ได้มีวาระ ถ้าเป็นมีวาระสักนิดก็ช่วงที่ท่าน แก่แหละครับ ช่วงที่ท่านโด่งดังขึ้นมาแล้วก็แก่ชราขึ้นมานั่นแหละครับเป็นที่ช่วงที่เรา ท่านโด่งดัง ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเยอะการสร้างพระก็มีลายลักษณ์อักษร ทำที่โรงงานหรืองานมีพิธีงานฉลองโบสถ์งานผูกพัทธสีมาอย่างนี้ครับ แต่ในช่วงที่ท่านเป็นหนุ่มท่านก็ สร้างมาตลอดไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีวาระหรอกครับ มีดินท่านก็ทำดินมีว่านท่านก็ทำว่านมีผงน้ำมันท่านก็ทำผงน้ำมันแหละครับ ท่านก็ช่วยกันทำกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในวัดแหละครับ ช่วยกันกดเองถอดพิมพ์พระของตัวเองถอดของคนอื่นมั่งแหละครับ ท่านไม่เน้นความสวยหรอกครับ เน้น พุทธคุณ ท่านสร้างไว้เยอะครับพระพ่อกวย ท่านมีลูกศิษย์เยอะครับ ประวัติพ่อกวยมีลูกศิษย์เยอะ ถ้าพระไม่เก่งก็ไม่มีลูกศิษย์เยอะหรอกครับ พอพระเก่งแล้วก็ต้องมีลูกศิษย์เยอะพอมีลูกศิษย์เยอะก็ต้องทำพระเยอะสร้างพระเยอะแล้วครับเพื่อได้แจกจ่าย เป็นของที่ระลึกให้ลูกศิษย์ลูกหาครับเวลาลูกศิษย์ลูกหา ต่างจังหวัดไปกราบไหว้ท่านท่านก็จะมีของที่ระลึกให้เป็นวัตถุมงคลของท่านแหละครับ ในยุค ช่วงที่ท่านเป็นหนุ่มท่านก็จะทำท่านชอบสร้างพระครับพ่อกวยประวัติพ่อกวยชอบทำพระ ตัวหนังสือท่านก็สวยครับ ท่านชอบจารชอบเขียนหนังสือตัวหนังสือท่านสวย ชอบสร้างพระก็จะช่วยกันกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในวัดแหละครับช่วยกันทำทั้งท่านทำเองมั่งลูกศิษย์ลูกหาทำมั่งแหละครับมีแปลกๆครับ พระพ่อกวยบางทีเราจะเอา ตาม ในหนังสือว่ามีเฉพาะพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ก็ไม่ใช่หรอกครับเพราะหนังสือก็รวบรวมไม่หมด ในยุคสมัยก่อนก็รวบรวมไม่หมด พระแต่ละองค์เกจิแต่ละองค์ในสมัยก่อนสร้างไว้เยอะครับวัตถุมงคล มีละมากมายหลายพิมพ์ก็เหมือนนี่แหละครับผมจะยกตัวอย่างเหมือน เหมือนนี่แหละครับเนี่ย ตลับสีผึ้งครับเนี่ย เป็นตลับมีตาวัดมีตาตั้งของวัด ปั๊มตัวหนังสือเขียนตัวหนังสือ บ่งบอกของเป็นวัดบ้านแคนะครับ ของพ่อกวยท่าน แบบนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นครับจะไม่ค่อยเห็น ส่วนมากก็จะเป็นตลับสีผึ้งเล็กๆสีส้มๆด้านข้างล่างเป็นเลขหนึ่ง ถ้าเป็นเลขหนึ่งนะครับบางทีมัน มีหลายหลวงพ่อครับเป็นทั้งหลวงพ่อสุด หลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อหอมอะไรล่ะครับ คล้ายๆกันออกจากโรงงานที่ ด้านล่างเนี่ยที่ เป็นเลขหนึ่ง ส่วนมากก็จะเห็นเลขหนึ่งครับนี่ก็มีแปลกๆแบบนี้แหละครับเนี่ย ตลับสีผึ้งนี่เป็นของพ่อกวยออกจากวัดมีตาตั้งของวัดด้วย ไม่ค่อยเห็นครับ บางคนนี่สิ่งแปลกๆบางทีเราไม่เคยเห็นก็มีครับ เราจะไปตีเจไม่ใช่ผมจะเปิดด้านในให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นสิง แกะ กับตะกรุดท่านครับ ด้านในครับ ส่วนมากเราจะเห็นตลับสีผึ้งของพ่อกวยท่านก็จะใต้ก้น ตลับก็จะเป็น เลขหนึ่งแหละครับ แต่ตามผมศึกษาดูตามผมเห็นมามันจะคล้ายกันหมดแหละครับของ พ่อสูตรวัดกาหลง พ่อหอมพ่อมุ้ยอะไรต่างๆก็คล้ายๆกันครับพอออกจากโรงงานได้ใต้ ตลับเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่ง แต่นี่เป็นตาวัดเลยครับ ไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ไม่ค่อยมีใครหลงเหลือมีหรอกครับแบบนี้ นี่แหละภาพของพ่อกวยก็มีแปลกๆแหละครับ เราก็มาดูกันต่อครับสมเด็จหลังรูปเหมือนเนื้อดำรุ่น2ครับเป็นเนื้อดำ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยไป 3,900 ครับ 3,900 ก็เป็นพิมพ์ผ้าที่ก็หายากสักนิดครับ ที่ทันพ่อกวยเอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็น สมเด็จขาโต๊ะเนื้อผงพุทธคุณครับมาพร้อมเลี่ยมเดิมเหมือนกันครับก็ เป็นพิมพ์ฐานขาโต๊ะครับจะเรียกฐานขาโต๊ะฐานสิงอะไรก็ได้ครับบางคนก็เรียกฐานสิงบางคนก็เรียกฐานโต๊ะแล้วครับ ก็ออกโซนผงพุทธคุณครับเป็นสมเด็จหลังรุ่นรูปเหมือนรุ่น3ครับถ้าแบบนี้เขาจะเรียกรุ่น3ครับ ที่ เป็นครึ่งองค์แบบนี้นี่เขาจะเรียกไอ้สมเด็จหลังรูปเหมือนรุ่น3ครับ นี่แหละเนื้อผ้าพ่อกวยท่านก็มีแปลกๆมี หลากหลายเนื้อครับ ก็เป็นพระถอดพิมพ์ของท่านเหมือนเดิมครับ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ เป็นพระถอดพิมพ์ แต่องค์นี้ก็ไม่มีจานไม่มีลายมืออะไรของท่านครับ นี่แหละถ้าพระเจครับถ้าพระทำเจเนี่ยเขาไม่ทำเนื้อนี่หรอกครับ ถ้าไอ้พวกทำเจทำปลอมทำเลียนแบบ ก็ไม่ทำเนื้อแบบนี้มาเขาก็ต้องทำเนื้อออก เป็นผงน้ำมันคล้ายๆของจริงแหละครับ คล้ายๆของที่ บรรดาพ่อค้าเขาเล่นกันแหละครับที่ว่า เป็นรุ่น3เป็น ตามนั่นนะ ถ้าเก๊ เขาก็ต้องทำให้มันเหมือน นี่ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณ ออกโซนสายวัดระฆังปู่นาคครับนี่ครับ เป็นหลังรูปเหมือนรุ่น3ครับมาพร้อมเลี่ยมเดิมนะครับองค์นี้ ผมเน้นพุทธคุณครับ เน้นพุทธคุณของพ่อกวยท่านครับ จะแพงจะถูกอะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับความหายาก บางทีถ้าจะถูกกว่านี้บางทีถ้าจะ แบ่งปันกันถูกกว่านี้มันบางทีก็เหมือนลดศักดิ์ศรีลดบารมีของพ่อกวยท่านแหละครับ มันไม่สมศักดิ์ศรีสมบารมีท่าน ขนาดพระใหม่ๆบางทีก็ราคาหลักหลายพันหลายหมื่นแล้วครับย้อนยุคอะไรต่างๆหรือเกจิอื่นที่เป็นเกจิใหม่อย่างนี้ ก็หลักหลายพันหลายเป็นหมื่นเป็นอะไรแล้ว ถ้าถูกกว่านี้ก็ มันก็เหมือน ไม่สมศักดิ์ศรีไม่สมบารมีพ่อกวยท่านแหละครับ ก็แบ่งปันกันตามที่ พอสมควรแล้วครับ ให้สมศักดิ์ศรีบารมีพ่อกวยท่านแหละครับสมพุทธคุณของท่านนะครับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนได้ไปพุทธคุณท่านก็สุดยอดอยู่แล้วครับ ครบทุกอย่างครับ หลายกายเป็นดีอะไรต่างๆเมตตามหานิยมโชคลาภหรอครับ มีครับ เรื่องพุทธคุณอะไรต่างๆนี่ของ พ่อกวยเนี่ยมีจริงครับ บางคนลูกศิษย์ลูกหา อาราธนาขึ้นคอแล้วบางคน อาจช่วงแรกอาจจะมีโชคน้อยพอได้พระพ่อกวยไป ขึ้นคอไปปั๊บ ก็อาจจะโชคใหญ่ก็ได้ครับอาจจะมีโชคเพิ่มขึ้นเยอะก็ได้ หรือบางคนอาจจะ ดวงไม่ดี พอบูชาพระพ่อกวยไปแล้ว อาจจะ ดวงดีก็มีครับ ร้ายกลายเป็นดีนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีก็มีครับ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับบางที สิ่งแบบนี้เรามองไม่เห็นเราก็ไม่ลบหลู่แล้วครับ อาจจะผ่อนหนักเป็นเบา โชคไม่มีอาจจะเพิ่มโชคได้นิดหน่อยหรือมีโชคอยู่แล้วคนนั้น บุคคลนั้นมีโชคลาภอยู่แล้วพอได้พระพ่อกวยไปก็ยิ่งโชคใหญ่ขึ้นไปอีกก็มีครับ ก็เสริมเติมกันไปเสริมบารมีกันไปครับ มีครับเรื่องพุทธคุณ สิ่งที่เรามองไม่เห็นครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับ ถ้าแบบนี้เขาเรียกหลังรูปเหมือนรุ่น3ครับ อีกเนื้อแบบหนึ่งก็เป็นเนื้อผงน้ำมันครับเป็นเนื้อผงน้ำมันตามที่ผมเห็น ตาม ลูกศิษย์ลูกหายุคแรกๆสายตรงรุ่นแรกๆของท่านครับที่เก็บมา คนแก่รุ่น 80-90 ปีที่เก็บมาตามผมเห็น ก็มีหลากหลายเนื้อครับเป็นเนื้อ ว่านสบู่เลือดออกสีแดงก็มีครับ เป็นเนื้อดินผสมผงน้ำมันก็มี แล้วแต่ท่าน สร้างแหละครับท่านหามาได้ไม่ท่านก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นเนื้อผงน้ำมันอย่างเดียวต้องสีแบบนั้นแบบนี้อย่างเดียวไม่ใช่หรอกครับก็มีหลายวัณณะหลายสีครับ สำหรับองค์นี้ ผมก็แบ่งปันกับลูกศิษย์ลูกหาไปที่ 3,300 ครับ 3,300 ครับมาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ ถ้าคลิปนี้ EP นี้ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากครับ ในเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยท่านครับถ้า สนใจก็ทักมาครับ ทางไลน์แหละครับ ติดต่อทางไลน์แหละครับ เพราะผมก็สะดวกทางไลน์ดีครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับทุกคนลูกศิษย์ลูกหาครับสวัสดีครับ